สวัสดีครับผมวันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้ก็ ได้มีโอกาสนะครับมาติดเป็น ชุดดูดน้ำบาดาลนะครับ ครับผมตัวนี้ก็ ใช้เป็นหกแผงนะครับ เหมือนเดิมครับปั๊มก็จะเป็นของโจไดนะครับ โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ สามคูณหนึ่งจุดห้าครับผม ก็ เทปูนให้ด้วยนะครับ แผงของเรานะครับก็จะใช้เป็น ยี่ห้อลายเส้นครับเป็น mono half cell นะครับผม นี่ครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับแผงที่เราใช้นะครับ เป็นยี่ห้อลายเส้นนะครับสี่ร้อยสิบวัตต์นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองโมงนะครับ ก็กำลังทดสอบน้ำอยู่นะครับสักพักแล้วนะครับ นะครับก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็มี แถม ชุดสปอตไลท์ด้วยนะครับ สปอตไลท์ยี่สิบห้าวัตต์นะครับ ก็ฟ้าครึ้มนะครับเข้าเมฆ เมฆเยอะครับวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มาติดอยู่ที่ หนองบัวลำพูนะครับ ที่หนองบัวลำพู ครับผม ตัวนี้ใช้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ของโจไดครับผม ฟ้าครึ้มนะครับ แสงยังไม่มีเท่าไหร่ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นชุดหกแผงนะครับ แต่ว่าใช้แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์ครับ ส่วนแผงก็ mono half cell นะครับ เซลล์สวยๆเลยนะครับผม เก้า busbar นะครับตัวนี้นะครับไฟแรงนะครับ ก็ได้ ทดสอบน้ำ ตัวนี้เราลงไป แปดท่อนนะครับ ท่อออกสองนิ้วนะครับแปดท่อน ก็ สายสลิงอย่างดีนะครับ ใช้ดึงปั๊มนะครับ ก็มาดูกล่อง control กันนะครับผม ตัวนี้เป็น ดี ซี ระบบเดียวนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ครับ ตัวนี้เราก็ใส่ เต็มแม็กเลยนะครับหกแผงครับ ใส่เต็มสตริงเลย ลูกค้าอยากได้หกแผงนะครับ ก็ เดินสายนะครับเข้าหางปลาให้เรียบร้อยครับ เบรกเกอร์ ดี ซี แล้วก็เซิร์ชกันฟ้านะครับ ลงแท่งกาว เรียบร้อยครับ ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ แรงดันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดโวลต์นะครับ กระแสอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ออยู่ สองร้อยกว่าวัตต์นะครับตัวนี้นะครับแดดยังไม่มีนะครับ รอบอยู่แค่พันพันแปดนะครับ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็รอรอแดดมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูน้ำ บ่อลูกค้าก็เจาะหกสิบเมตรนะครับ แต่ว่าน้ำน้ำดันขึ้นมาสูงนะครับน้ำดันขึ้นมา เก้าเมตรนะครับ ครับ ก็ นี่ครับ ก้อนใหญ่มากนะครับ ก็ทำนานะครับ ร้อยไร่นะครับตัวนี้นะครับ ทีมช่างนะครับเพิ่งได้กินข้าวนะครับ ก็ ครับผมเดี๋ยวรอดูน้ำนะครับ ฟ้าครึ้มมากนะครับไม่มีแสงเลยนะครับ ตัวนี้ก็สเปคของ ซัมเมิร์นะครับก็จะเป็นตัว สิบห้า คิว นะครับ ลง ลึก ห้าสิบห้า เมตรนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นซัมเมิร์ของโจไดนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับตัวนี้นะครับที่เราใช้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ
แต่วันแดดแดด
ก็ แดด ก็บ่ายสองโมงนะครับวันนี้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ทดสอบน้ำแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในระบบงานโซลาร์เซลล์นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับอยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผม วันนี้ก็ส่งงานเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ